สวัสดีครับ พบกับผมใน YouTube Channel มิ้ว มาสด้า นะครับ วันนี้นะครับมิ้วจะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการปิดระบบช่วยเบรกอัตโนมัติใน Mazda CX8 กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็เข้ามาที่ตัวหน้าจอ MZD Connect ของเรานะครับ ในโหมดตั้งค่า เลื่อนมาที่ความปลอดภัยนะครับ แล้วก็เมนูที่ 2 ครับ SBS แล้วก็ slash SCBS ก็คือ Smart Brake Support นะครับ ตัวนี้กดที่เมนูเข้าไปหลังจากนั้นนะครับให้เราติ๊กถูกออก แล้วก็สังเกตตรงหน้าปัดนะครับ ก็คือจะมีเป็นสัญลักษณ์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ นะครับ อันนี้คือปิดระบบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบระบบนี้ แล้วก็ขับรถคล่องอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถมาปิดในหน้าจอ MZD Connect ด้วยตนเองได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงฝากกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปดีต่อไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ